เหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับผมก็เป็นนี่เลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่พูดเยอะนะฮะเขาไม่ได้จ่าย
ไม่มีใครใจเรา
โอ้ยตายละ วัดดีปะเนี่ย แม่งเปลืองเหยื่อนี่แน่นี่แน่ เหยื่อจะพังเฮ้ยไม่น่าวัดเลย <laughs> น่าเรียบร้อยเหยื่อพัง โอ้ ช่างมันนะวัดพอรอดแห้วแม่งกัดดุแล้วเกินไป เนี่ยน้องผมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงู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 จิกงูโอ้โหเรียบร้อย งูจิก ปล่อยปล่อยปล่อย งูดึงอ่ะ โอ้โหงูแถวนี้โคตรดุเป็นรูเลยเหยื่อฉันโอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่มันตัวเล็กอ่ะเฮ้ยโหกัดเหมือนงูเลย วัดดู มันตัวเล็กอ่ะ เหยื่อพังแล้วแม่งเอ้ยไม่น่าวัดเลยกัดไม่ปล่อยด้วยนะมันก็น่าหมั่นไส้ปะล่ะ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสองตัวมีสองตัวเหรอยังจะมีอีกเหรอไหนไหนลองดิลองดิช่างแม่งละเหยื่อพังก็ช่างแม่งละนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ อยู่ใกล้เห็นนะกัดให้มันโดนดิวะน้อง บึ้ม ได้กัดแล้ว <laughs> ได้กล้ากัดพี่ก็กล้าสั่งสอนนี่ไง กัดเหยื่อกูกัดเหยื่อกูตายซะเบ็ด2 โอมันยังกัดเข้าอ่ะมันขย้อนไปยังไงวะตัวแค่นี้ยอมใจโอ้เจอแต่อะไรวะเนี่ยวันเนี้ย